และตอนนี้ค่ะพี่อ้นก็ได้อยู่กับน้องที่มาร่วมโครงการในครั้งนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวขอให้น้องแนะนำตัวก่อนดีกว่าว่าชื่ออะไรมาจากโรงเรียนอะไร
ค่ะ ชื่อฝนค่ะ นางสาววริษาเรืองสวัสดิ์มาจากโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูลค่ะ จังหวัดสกลนครค่ะ
ค่ะ ถามนิดนึงว่าได้มีโอกาสมาเที่ยวรอบเมืองขอนแก่น แล้วก็มาในแบบรูปแบบของการอนุรักษ์วัฒนธรรมชาวอีสานอะไรแบบนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ คือรู้สึกประทับใจมากเลยค่ะ คือตอนที่เราไปวัดค่ะ คือเราไปได้ไปรู้จักกับสิมอีสานค่ะ ซึ่งตอนแรกตัวฝนคือไม่รู้จักเลยค่ะว่าคืออะไร แต่เราแบบเพิ่งมาได้รู้ว่า อ๋อ คือแบบอุโบสถอะไรของเรานี่เอง แล้วแบบ
อ่า
สวยมากค่ะ ก็คือการทำงานแบบประณีตมากเข้าไปไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้เห็นประติมากรรมอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะได้เห็นประติมากรรมค่ะ คือตัวฝนก็ชอบศิลปะอะไรอย่างนี้อยู่แล้วก็โอเคค่ะ
อ่ะ แล้วมาวัดที่สองเป็นยังไงบ้าง
ค่ะวันที่สองนะคะก็ได้ทำบุญในการถวายสังฆทานค่ะแล้วก็ได้ขึ้นไปชั้น
ชั้นเก้า
9ค่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าขึ้นชั้น9ถ้าเกิดไม่ขึ้นแบบไปไม่ถึงก็คือไม่ถึงวัดนี้ค่ะใช่ค่ะ
เหมือนมาไม่ถึงขอนแก่น
สนุกมากค่ะ ได้ทำบุญกับเพื่อนๆแล้วก็สนุกมากค่ะแบบเป็นเหมือนเป็นมิตรภาพอย่างหนึ่งค่ะในค่ายนี้ทำให้เราแบบรู้สึกรักกับเพื่อนมากขึ้นเลยค่ะมีประ
กระชับความสัมพันธ์
ใช่ค่ะ
โอเค สุดท้ายแล้วนะคะ ถ้ามีโอกาสขอบคุณสถาบัน TheAct นะคะ น้องฝนจะบอกกับสถาบัน TheAct ว่ายังไง
อ๋อขอขอบคุณสถาบัน TheAct ค่ะที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ที่ทำให้พวกเราแบบ เยาวชนรุ่นหลังนะคะแบบมารู้อะไรแบบเนี้ยค่ะทำให้เราจะได้สืบสานวัฒนธรรม
สถาบัน TheAct นะคะ เขาจัดโครงการดีๆแบบนี้ น้องเอมรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ ในนิสัยส่วนตัวนะคะก็ชอบเข้าวัดอยู่แล้วค่ะแล้วก็เลยถ้า ขอนแก่นก็ไม่เคยมาก็เป็นมาครั้งแรกด้วยก็รู้สึกว่าวัดมันใหญ่แล้วก็สวยงามมากจริงๆค่ะ
วันนี้นะคะ สถาบัน TheAct เขาจัดกิจกรรมพาน้องเที่ยวรอบเมืองขอนแก่น แล้วก็สืบสานประเพณีวัฒนธรรมชาวอีสานนะคะ วันนี้น้องพิมพ์รู้สึกยังไงบ้าง
ครับผมก็รู้สึกดีมากครับที่ได้ ไป เที่ยววัดต่างๆครับไปชมวัฒนธรรมไปดูวิถีชีวิตชาวบ้านครับก็ไปดูศิลปวัฒนธรรมจากสมัยโบราณครับที่ถ่ายทอดมาให้พวกเราในปัจจุบันนี้ครับ
แล้วคิดว่าโครงการนี้มันมีประโยชน์ยังไงกับเราแล้วก็กับเพื่อนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้บ้าง
โครงการนี้ก็มีประโยชน์มากๆเลยครับก็คือทำให้เพื่อนๆนะครับได้เปิดหูเปิดตาจากการเรียนในห้องเรียนนะครับ
วันนี้น้องพิมพ์เป็นยังไงบ้างกิจกรรมตลอดทั้งวันทำอะไรบ้างนิดนึง
วันนี้ก็ อากาศก็ร้อนนะครับก็ไปเที่ยววัดต่างๆมาหลังจากนั้นก็ พี่ก็พามาที่เซ็นทรัลนะครับแล้วก็ได้ซื้อ ไปดูหนังสือครับแล้วก็ไปร้องคาราโอเกะกับเพื่อนๆกันครับจนไม่มีเสียงก็อยากขอบคุณสถาบัน TheAct มากๆนะครับที่นอกจากจะให้การศึกษาการเรียนรู้แล้วครับก็ยังให้ด้านความรู้เกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมวิถีชาวบ้านอะไรมากมายเป็นสถาบันที่ให้มากกว่าการกวดวิชาจริงๆ
และตอนนี้ก็ได้อยู่กับน้องอีกหนึ่งคนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ เดี๋ยวไปพูดคุยกับเขากันว่า น้องชื่ออะไรแล้วก็มาจากจังหวัดอะไรกันค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ธนพงษ์วงตาครับ ชื่อเล่นชื่อปุครับ มาจากร้อยเอ็ดวิทยาลัย จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
น้องปูวันนี้ได้มาเที่ยวรอบเมืองขอนแก่น แล้วก็มาร่วมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอีสานน้องปูรู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อ ก็รู้สึกดีครับ สนุกได้มาสืบสานได้รู้วัฒนธรรม ไปวัด ในจังหวัดขอนแก่นด้วยครับ
โดยปกติแล้วเป็นคนที่เข้าวัดทำบุญแบบนี้ไหม
อ๋อ <chuckles> ไม่ครับ นานๆนานๆมากครับ
คิดว่าโครงการนี้มันมีประโยชน์ยังไงกับเราแล้วก็กับเพื่อนที่มาร่วมกิจกรรมคะ
อ๋อ มีประโยชน์ก็ได้มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนมากขึ้น ใช้ชีวิต ในสังคม แล้วก็ได้สืบสานวัฒนธรรมครับ